สวัสดีครับผม ทหารพรานบัณฑิตนะครับวันนี้มันได้มารวมตัวกันวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ นี่คือทหารพรานอดีตทหารพรานและทหารพรานนะฮะที่ท่านได้มาร่วมพิธีในวันที่สิบแปดกรกฎาคมคือวัน
โอ้เอาออกจำได้เลยพี่ผมจำพี่ได้
สถาปนาของทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับนะอันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจ
นี่นะครับ นักรบ
เป็นอย่างยิ่งนะ
มือมือระเบิดประจำกองร้อยเก้าสองศูนย์ในอดีตนะครับพี่คำมี
ที่ได้ อ่า
ท่านคุณหยังผมลืมหมดแล้วครับ โอ้คำมีชิดดำนะครับ อันนี้เขาก็คือ ในยุคนั้นนะครับในยุคเราลูกรบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ พี่คำมีเนี่ยเป็นมือระเบิดประจำกองร้อยเก้าสองศูนย์จำได้ดีนะครับ นะครับวีรกรรมก็ไม่ธรรมดานะครับแต่วันนี้โชคดีนะครับที่มาเจอกันพี่คำมีเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดีกรี ทนายนะครับเนี่ยจบทนายความจบนิติศาสตร์มานะครับจบนิติบัญอ่านิตินิติศาสตร์มาเนาะพี่พี่สบายดีนะครับ ผมดีใจครับพี่ผมดีใจที่เจอผมพยายามพูดถึงพี่เสมอไม่ว่าจะเป็นในหนังสือไม่ว่าจะเป็นการ ผมทำยูทูบช่องนะครับ ขายในขายนั้น ขาดก็ของไทยต้องกองทัพ ครับผมแล้วก็ ผมนี่ก็เมื่อวันวันที่ผ่านมาคือวันกองทัพไทยผมก็ออกวันกองทัพบกผมก็ออกนะครับช่องห้าออก จอ แอล อี ดี ทั่วประเทศ ก็เผยแพร่วีรกรรมของพวกเรานี่แหละ ได้รู้ได้ทราบนะครับ ก็ดีใจนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าถ้าพวกเราไม่เผยแพร่ มันก็จะตายไปพร้อมกับพวกเราไม่มีใครรู้ ครับมันจะแค่แค่ วันนี้ผมดีใจมากนะครับที่เจอพี่คำมีซึ่ง นานเหลือเกินที่ไม่ได้เจอกันแต่ส่วนวีรกรรมดีครับ
พี่จำผมได้ไหม
อ๋อนี่คือบัณฑิตคำศรีเมืองนะครับเจ้าของ YouTube ช่องบัณฑิตคำศรีเมืองนะครับผมจำได้นะครับ จากกองร้อยเก้าสองศูนย์นะครับ จากกองร้อยเก้าสองศูนย์
นี่พี่ก็มีช่วยชีวิตผมไว้หลายครั้งนะเนี่ยพี่ก็มีชิดลำผมเคยออก YouTube ของท่านอยู่นะเคยเล่าประวัติของพี่ก็มีอยู่นะฮะนี่ก็คือพี่กรกฎเกตแก้วนะครับผมบัณฑิตคำศรีเมืองนะครับครับพี่กรกฎเขาก็ออกช่อง
ครับ
YouTube ซึ่งเป็นทหารรุ่นพี่ผมนะฮะเก้าสองศูนย์นะนี่คือพี่คำมีที่ผมรักมากที่สุดเลยอ่าผมเอ่ยแกถึงแกเป็นประจำนะฮะของพี่พี่คำมีนะฮะ
เก้าสองศูนย์กับสองห้าแปดมาฝึกด้วยกัน buddy กันเนี่ย
โอเคครับสวัสดีครับผมโอเคครับ
เอ อ buddy กันเนี่ยนี่ปี
โอเค
ปีสองสามน่ะ
ครับผมครับผมโอ้
เออ buddy กัน buddy กันเนี่ยนี่
ตอน
ครับผม
สบายดี
สบายดีพี่โอ้พี่สบายดีเหรอ โอ้โหเพิ่งจะเจอหน้านะเพิ่งจะเจอหน้าครับไม่เป็นไรผมก็ออกช่อง YouTube ผมก็พูดถึงพี่นะบอกเคารพมากเลยแล้วพี่เป็นมือระเบิดที่เก่งที่สุดในกองร้อยเลยนะสุดยอดตั้งแต่ภาคใต้ภาคเหนืออ่าคอมบุรีอ่ายุทธการยุทธชัยสามยุทธชัยห้าแล้วก็ขึ้นหินแตกสองสามรอบแล้วก็ลงภาคใต้อีกสองรอบนะฮะ พี่กำมีก็รู้สึกอย่าเป็นรุ่นรุ่นแรกนะฮะนะแล้วก็เป็นมือที่เก่งระเบิดมากเลยสุดยอดครับตั้งแต่ไปนาไปทานโตไปเบตงไปยะลายะหานะฮะนี่แหละคนคนนี้แหละคือคนเฉือนจิ๊ดจิ๊ดนะจนกินคอมมิวนิสต์โอ้สุดยอดจริงๆพี่โอ้โหเดี๋ยวผมจะได้ไปคุยกับพี่อีกทีหนึ่งนะฮะขอบคุณพี่มากเลยโอ้โหพี่ยังจำผมได้นะจำได้ไหม
บัณฑิต
บัณฑิต
ตัวเล็กที่สุด
บัณฑิตคำศรีเมืองครับผม
พี่ว่าพี่เล็กแล้วก็ยังเล็กกว่าพี่
เล็กกว่าฮะเล็กกว่าอ่าเล็กกว่า พี่คำมีเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสเกลหน้าตลอดเลยนะ
ใช่
มึงจะดักยังไงระบงระเบิดกูกู้ได้หมดอ่ามึงจะดักวิธีไหนกูกู้ได้หมดนะฮะนี่คือพี่คำมีผมคิดว่ามันมีข่าวบางอย่างที่ว่าพี่เสียชีวิตแล้วแต่ก็ มีบางคนนะฮะบอกว่าพี่เสียชีวิตอยู่ที่ฝั่งพม่าเขาบอกว่าพี่ไปไปเป็นครูฝึกของพวกกะเหรี่ยง ไปได้ภรรยาอยู่โน่นมีลูกมีเมียแล้วก็เสียชีวิตเมื่อประมาณปีสองปีพอดีพี่สมพรพี่สมพรเล็งเดสงบอกว่าอุ้ยพี่มีแกยังไม่เสียชีวิตว่ะแต่แกค่อนข้างเป็นไรไม่รู้แกค่อนข้างทุกวันนี้แกดื่มเหล้ามากว่างั้น <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวดื่มเหล้ามากเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวน้องเลี้ยงโอเคไหม <laughs> ขอบคุณพี่มากครับผมครับโอ้โหดีใจมากเลย
ที่เก้าหกศูนย์พันเอกธวัชชัยคุ้มรุ่งเรือง พันเมตะครุ นะครับพันเมตะครุอาสาสมัครทหารพรานเพชรสมรแว่นศิลากรมทพ หนึ่งสี่หรือสี่สี่ฮะหนึ่งสี่เนาะ กรมทพหนึ่งสี่เนาะ ไก่ทอด เค เอฟ ซี บวกข้าวเหนียว อ่าเห็นไหมครับเขาเรียกว่าน้ำใจ หลั่งไหลมาเทมา กองร้อยเก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์พอยุบจากค่ายปักไปปุ๊บโน่นไปอยู่ไหนรู้ไหม ไปอยู่กรมทหารพรานที่หก อำเภอละหานทรายเก้าหกศูนย์ไปอยู่ที่นู่น นะครับ วันนี้พันเอกธวัชชัยคุ้มรุ่งเรืองนะครับได้นำพันหมีตะคุ พันหมีตะคุเดินทางไปปักธงชัยตอนนี้ลอดใต้สะพานเลี้ยวซ้ายไปบ้านตะคุเลย นะครับเส้นทางปั่นสามล้อผมสมัยก่อน นะครับ อาสาสมัครทหารพรานเพชรสมรแว่นศิลากรมทหารพรานที่หนึ่งสี่นะครับมาเอาหนังไก่ทอดไก่ทอด เค เอฟ ซี นะครับบวกข้าวเหนียว สำหรับไก่ทอดเนี่ยนะครับไก่ทอดแถวอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย มีโรงงานไก่เยอะ นะมีโรงงานไก่เยอะใครมีคนที่รู้จักในโรงงานไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียววันที่สิบแปดเนี่ย ไปติดต่อได้กับ ไปติดต่อได้กับปลัดพงษ์พัฒน์นะครับปลัด ปลัดเทศบาล ปลัดเทศบาลตำบลโชคชัย นะครับไปขอรับการสนับสนุนน่องไก่ได้ นะครับ เป็นทหารเนี่ยท่านเป็นทหารอยู่แล้วนะรุ่นเดียวกัน แต่ตอนนี้เป็นปลัด ด็อกเตอร์พงษ์พัฒน์นะครับอยู่ที่ โชคชัย นะครับเป็นปลัดที่นั่นไปติดต่อขอรับ ไก่ เอฟ ซี ได้เลยน่องไก่มาทอด นะครับได้หลายร้อยกิโล นะครับถ้าหากว่าเป็นวันสถาปนาหน่วยโอ้โหยกให้เลย
พี่นาค่อยพอกัน
ก็ตอนนี้ได้รับเกียรติจากพี่น้องนาวิกโยธินให้ผมมอบใบประกาศ